ส่วนครูการรับอาสาดูแลเรื่องการร้องให้แก่ตุ้ย
When we sway I go weak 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 เออ Dear, but my I will see only you. Only you have that magic technique. When we sway I go weak weak ผมผมเปิด Weak weak มันภาษาอะไรก็ไม่รู้อะ weak weak ตรงไปก่อน weak เออ
I can hear the sounds of violin.
ถูกต้อง Long before long เน้นด้วย long before it begins Make me feel as only you know how. Sway me smooth, sway me now.
หลังจากทานอาหารเสร็จหนุ่มตุ้ยก็มาซ้อมกับครูบี โดยครูบีให้ตุ้ยลองนึกภาพตามในเพลง
บอกเขาอะ
อยากให้มองหน้ากัน ถ้าเธอไม่หวั่นไหว แค่อยากรู้รังเกียจกันไหม ขอให้มันอย่าเป็นแบบนั้นเลย อยากได้ยินเสียงคนที่คุ้นเคยอยากจะเจอนั้นเคยเจอในเมื่อวาน
ทุกเพลงมันจะมาจากความรู้สึก แล้วเราต้องคิดทีละประโยคจากข้างในด้วย ไม่ใช่เราเอาทั้งหมดมารวมแล้วได้ความหมายเดียว แล้วเราก็ทำตาอย่างนั้นทั้งเพลงไม่ได้ค่ะ เราต้องแบบบอกเขาทีละประโยคอะฉันรู้สึกยังไง ประโยคนี้มันไม่ได้เศร้าหน้าเขามันก็ไม่ต้องเศร้า ถูกไหมคะลูก ประโยคนี้มันมีความรู้สึกมันยิ้มได้ก็ต้องยิ้มนะคะงั้นอารมณ์ของเพลงเนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลย แล้วแต่เราจะตีตีความด้วยนะ บางทีในหนึ่งประโยคมันตีได้มากกว่าหนึ่งความหมาย
Hold me, bend me, ease me. You have a way with me.
เพื่อไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวครูจะให้ทำทีละคน และคนที่ไม่ไม่เกี่ยวข้อง ถ้าอยากดูดู ถ้าไม่อยากดูไปซ้อม แล้วเมื่อถึงคิวตัวเองเข้ามา มันมี สิบสอง เพลงใช่ไหมคนละสองเพลง เอาง่ายๆ เรียงตามวีไปเลยอ่าต้าเริ่มจากซูเปอร์แมน รอบที่สองค่อยมาจากสายตาใช่ไหมแล้วต้าพยายามทำให้ตรงนั้นน่ะมันเข้าใจให้ได้ว่า ต้าไม่อยากเป็นซูเปอร์แมน
ทำให้คนทั้งหอสนุกร่วมกันไปด้วย
มันอยากหมายถึงว่าเราต้องทำให้คนทั้งฮอลล์รับรู้ได้ว่าฝนกำลังจะตกและสมมติว่าทุก ทุกคนในฮอลล์กำลังแบบอ๋ออยู่คนเดียวดีกว่า ฉันควรจะเป็นโสด ฉันควรจะทำงานมีเงินเดือนเยอะๆ ฉันก็จะไปช้อปปิ้ง ไม่ ความสำคัญที่สุดคือว่า find the perfect guy กัน ต้องให้ได้ ต้องให้ได้ ต้องทำให้ทุกคนเชื่อตรงเนี้ย
ช่วงเช้าของวันนี้ครูขวัญครูใหญ่ประจำบ้าน AF ได้เข้ามาตี แล้วต่อกันด้วยหนุ่มตุ้ยในเพลง อยากให้รู้ว่ารักเธอ
หากเธอรู้ใจหากเธอรู้ตัวเธอจะเข้าใจกันหรือเปล่า ก็ไม่รู้เลยแต่ต้องพูดไป และจะมาเพื่อเตือนใจคำถามเดียว
คือคือมันเป็นเป็นเพลงรักที่หวานก่อนที่ตุ้ยจะร้องตุ้ยต้องรักอ่ะรักผู้หญิงคนนั้นและมีความสุขที่จะได้ยืนและมองเขาและมีความสุขที่จะได้บอกรักเขาโดยไม่แคร์ด้วยว่าเขาจะรักตอบหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมันสุข มันไม่เค้นแต่มันสื่อสารนะคือความต้องการเราคืออยากให้เขารู้ว่ารักแต่ผมมีความสุขนะที่ผมได้รักคุณโอเคไม่รักไม่เป็นไรแต่ขอขอผมได้รักขอผมได้บอกได้ไหมครับ มีความฝันด้วยกัน ต้องพยายามให้เรารับรู้ให้ได้บอยต้องพยายามตลอดเวลาให้ซาร่าหันมามองและรับรักให้ได้ซาร่าจะหันก็แต่เมื่อมันทำได้และเมื่อมันเลิกทำหันออกไม่สนใจ
รักมันก็อาอายผู้เธอไม่รัก อาอายได้แต่ส่งดอกไม้ทุกวันเพื่อบอกรักเธอ ได้แต่ส่งดอกไม้ทุกวัน
ต่อมาเป็นก้อ วี เก้า กับเพลงแฟนฉัน คนสุดท้ายคือตุ้ยในเพลงสเว
When my little lips start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more.
คือเวลาที่มัน sway เคยเห็นเวลาสวิงไหมคือมันจะแบบแต่ทีนี้ทีนี้เพลงมันเร็วมากมันจะมันจะ sway แบบ original ไม่ค่อยได้แต่ครูครูเชื่อว่ามันมันมีวิธีที่จะจูนทุกอย่างว่าเวลาที่เราร้องเนี่ย แทนที่เมื่อก่อนเราจะพุ่งพุ่งพุ่งไปหาเขาเราเชื่อว่าแค่พลังอำนาจของสะโพกและตาเราเขาจะเข้ามาหาเราเขาจะเข้ามาเรามีอำนาจเรามีเสน่ห์
เมื่อซ้อมเสร็จครูขวัญได้ให้หกนักล่าฝันเล่นละครเวทีเรื่อง Snow White เปิดคอนเสิร์ตวีเก้า
ทันใดนั้นก็ปรากฏรูปของสาวงามต่างๆขึ้นมา
งามกว่าความงามกว่าข้าเหรอไอ้ห้อยไอ้โหนจัดการ
โอ้ย
ได้ครับเจ้านาย
ร่ายมนต์เพื่อทำลายสาวๆที่ปรากฏในกระจกวิเศษ
โอ้มันละกึกกึ๋ยมันละกึกกึ๋ยมันละกึกกึ๋ยเพียง
รูปสาวงามต่างๆหายไป
คุณแม่คะสโนไวท์ขอไปงานปาร์ตี้ที่ปราสาทของเจ้าชายได้ไหมคะ
ฉันไม่ได้เรียกเธอเพื่อมาคุยเรื่องนี้
นั้นหกนักล่าฝันก็จับกลุ่มประชุมกันอย่างจริงจัง หลังจากได้รับคำสั่งจากครูใหญ่ ให้ช่วยกันคิดแผนการจัดงานปาร์ตี้ ขอบคุณบรรดาเทรนเนอร์ส่งท้ายซีซั่น
จัดไป I love ครู
เก็บไว้จัดไป I love ครู ต้องเขียนเวลาเขียนว่าจัดไป
I love ครู
ได้อยู่ได้อยู่อ่าแล้วหนึ่งเก็บไว้หนึ่งเป่าเป่าแป้งหาเหรียญเนี่ยให้ผู้หน้าขาวมาเล่นเราหน้าขาว
วิ่งมาราธอน
เกมวิบากไง
เกมวิบาก
อะไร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 แบบที่วิบากที่แบบเราเรียนกับครูบ่อยๆเงี้ยแล้วก็จับคู่กับครูแล้วก็
กินวิบาก
วิ่งเขาเรียกวิ่งวิบาก
เขาเรียกว่ากินวิบาก
รวมตัวกันซ้อมละครสโนไวท์
สโนไวท์สวยนักเลยไอ้ห้อยโหน พานางสโนพานางลูกเลี้ยงที่น่าเกลียดของฉันมาที่นี่ดูนี่
ได้ครับเจ้านาย
คุณแม่คะสโนไวท์จะไปงานปาร์ตี้ของเจ้าชายที่ปราสาทได้ไหมคะ
ฉันไม่ได้เรียกเธอมาเพื่อคุยเรื่องนี้ และเธอก็ไม่ใช่ซินเดอเรลล่านะสโนไวท์
อย่างนี้สโนไวท์ก็กลับก่อนเที่ยงคืนได้นะสิคะ หลังเที่ยงคืน
มันไม่ใช่ซินเดอเรลล่า
อ๋อค่ะ แล้วคุณแม่เห็นรองเท้าอีกข้างหนึ่งของสโนไวท์ไหมคะ
โอ๊ยฉันจะบ้าตาย
ใจเย็นครับเจ้านายอย่างนี้ต้องเรียกคนแคระทั้งเจ็ดมา
คุณลุงจะได้รู้สักทีว่ามันไม่ใช่เรื่องสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด
มันใช่ไหมอะ
เออมัน
เราอยู่ในเรื่อง
คุณหนูจะได้รู้สักทีว่าเราทั้งหมดอยู่ในมีทั้งหมด
เราอยู่ใน
เราอยู่ในเรื่องสโนไวท์คนแคระทั้งเจ็ด
แล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว คนแคระแน่นอน และนี่ก็คือสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด
เข้าใจแล้วใช่ไหมครับคุณหนู
เจ้านายเสด็จแล้วแล้ว
อืมขอรบกวนท่านด้วย เรากำลังตามหาหญิงสาวเจ้าของรองเท้าแก้วข้างนี้
ใครใส่รองเท้าแก้วข้างนี้ได้พอดี จะได้รับการอภิเษกสมรสกับเจ้าชาย
เอ้าคนไหนจะเริ่มก่อนดี
อยู่ค่ะ
สโนไวท์
โอ้ยคุณแม่อะโนไว้ว่าโนไว้ใช่ไหมโนไว้ว่าแล้วเชียวลืมรองเท้าแก้วไว้ที่ไหน ลืมไว้นอกบ้านแน่ๆเลย
อืมรองเท้าแก้ว
ดูรองเท้ารองเท้าแก้ว อะไรนะ
รองเท้าแก้ว
ซินเดอเรลล่า
โอ๊ยฉันจะเป็นลม
ใจเย็นครับเจ้านาย
Dance Trainer เริ่มต้นอย่างเอาจริงเอาจัง โดยการ blocking เพลงให้น้องๆแต่ละคน หนุ่มตุ้ยมีครูปุ้มสอนการออกสเต็ปและ blocking อย่างจริงจัง
I can hear the sound of violin long before it begins. Make me feel like you know how. Where is me, sing now. เออ Oh my God. Sing me, with me, hold me, tell me, with me, you have always me.
ห้า หก เจ็ด Five, six, seven, eight.